สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนการคำนวณตารางผ่อนชำระหนี้และตารางเงินฝากโดยใช้ app นะคะ app นี้จะมีชื่อว่า Financial Calculators นะคะ ซึ่งอาจารย์จะสาธิตการคำนวณผ่านบนเว็บไซต์นะคะ บนหน้า app นี้นะคะ นักศึกษาสามารถใช้ตัว app นี้ผ่านมือถือนะคะ หรือผ่านหน้าเว็บแบบอาจารย์นี้ก็ได้นะคะ ตัว คำสั่งเนี่ย ก็จะใช้คำสั่งเดียวกันเนาะเดี๋ยวลองไปประยุกต์ใช้ดู โดยอาจารย์จะใช้โจทย์นะคะที่ได้สอนผ่านคลิป นะเป็นการใช้ Excel ในการคำนวณตารางเงินฝากและตารางเงินผ่อนไว้ก่อนหน้าแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามเทปก่อนหน้าด้วย แล้วเดี๋ยวจะมาดูกันต่อว่านอกจากเราใช้ตัว Excel ซึ่งเราจะต้องคำนวณทีละจุดเอง ผูกสูตรเองนะถ้าเราจะใช้ app นะ ซึ่งการใช้ app แค่กรอกข้อมูลเนี่ยมันจะคำนวณให้เลยหน้าตาจะเป็นยังไงคำตอบ นะมันจะต้องได้เท่ากันแหละนะมันจะง่ายกว่ากันขนาดไหน เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ใช้โจทย์นะคะ ตามที่นักศึกษาเห็นอยู่นะคะ โจทย์บอกว่าข้อ 12 ยอดหนี้ 850,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 8% ต่อปี ระยะเวลา 5 ปี ให้สร้างตารางเงินฝากชำระหนี้นะคะ เมื่อมีการผ่อนแบบเท่ากันจ่ายทุกปลายปี นะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ทำ2ข้อเนาะ อีกข้อหนึ่งคือ ให้เงินผ่อนเท่ากันแต่ว่าจ่ายทุกต้นปี เดี๋ยวเราจะเริ่มแบบปลายปีก่อน จากข้อมูลนี้นะคะ ตารางทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นตารางที่คำนวณเสร็จแล้ว ผ่านการใช้ Excel นะคะ ในแต่ละจุดได้คำนวณไว้ก่อนหน้าแล้วนะคะ นักศึกษาลองไป ดูคลิปสอนก่อนหน้านะคะ คราวนี้เดี๋ยวมาฝึกใช้ตัว app เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะกระทบตัวเลขกันว่าตรงกันไหม นะโดยตัวเมนูที่เราจะเลือกใช้ในวันนี้นะคะ เมนูนั้นจะมีชื่อว่า ตัวนี้ค่ะ Annuity Calculator นะคะ เลือกเลยค่ะ เมื่อเลือกเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นหน้าการคำนวณนะคะ แล้วก็จะมีตารางที่ได้จากการ ใส่ค่าข้อมูลที่เราต้องการลงไปนะคะ ดังตารางนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะลองปรับข้อมูลเป็นตามโจทย์ของเรา เริ่มต้นด้วยยอดหนี้นะคะ 850,000 เราก็ใส่เข้าไปนะคะที่ beginning principal นะคะ ตรงนี้หมายถึงเงินต้นเริ่มแรก นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เรทนะคะ จากข้อมูลเนี่ยมันคือ 8% เราใส่เลข 8 เราใส่ year นะคะ ข้อมูลเราคือ 5 ปีใส่เลข 5 ตัว payment type นะคะ ก็คือลักษณะของเงินผ่อน จากข้อมูลนี้โจทย์กำหนดให้เป็นแบบปลายปี เราก็ใส่ end แล้วก็มาเลือก period period เราจะเลือกเป็นแบบ annually เพราะว่าเราจ่ายแบบ นะรายปีนะคะถ้าสมมุติเป็นรายเดือนรายไตรมาสเราก็ค่อยมาปรับนะคะตัว payment period ตามนี้ได้ ในที่นี้เราใส่เป็น annually ไปก่อน ส่วนตัว inflation ก็คือเงินเฟ้อในที่นี้ไม่มีใส่ศูนย์จากนั้นเลือก calculate ข้อมูลก็จะคำนวณให้ดังตารางนี้ ก็จะเห็นว่าตารางของข้อมูลเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันกับคลิปสอนก่อนหน้าที่อาจารย์ได้บรรยายไว้ แต่ว่าตัวเลขที่เอาไปใช้ก็คือคำตอบได้ตรงกันเลย เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ดูทีละจุดนะคะ เพื่อให้ง่ายเดี๋ยวอาจารย์จะคัดลอก ค่าของในตารางนี้ แล้วก็เอามาใส่ใน Excel แล้วก็เทียบให้ดู ขยับเซลล์นิดนึงเพื่อให้ พื้นที่มันขยายขึ้น แล้วเวลาดูตัวเลขก็จะได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอ แต่งตัวเลขแป๊บหนึ่ง เพื่อความสวยงาม ตรงนี้เราได้ข้อมูลแล้วตรงนี้เราไม่เอาทศนิยม เป็นจำนวนงวดนะคะ งวดครั้งที่ 1 2 3นะตามที่โจทย์กำหนดให้มีทั้งหมด 5 งวดก็1ถึง5นะคะเมื่อได้ข้อมูลตามนี้แล้วคราวนี้เราก็มาดูแต่ละช่องว่าคำนวณเขาเป็นยังไง พอเราเอามาใส่เราจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นตัวเลขที่ถูกคัดลอกมาแล้ว มันไม่ได้ผูกสูตรเหมือนก่อนหน้าที่เราได้ทำไว้นะคะ แต่ว่าคำตอบเนี่ยมันก็สามารถอธิบายได้เนาะเดี๋ยวอาจารย์อธิบายทีละจุดละกัน ตัวคอลัมน์ที่ 2 นี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์เรียกตรงนี้เป็นคอลัมน์ที่2นะคะคอลัมน์ที่ 1 ก็คือ no number ก็คือตัว รายปี 1-5 นะคอลัมน์ที่ 2 นี่คือ payment payment นะคะในตัว app เนี่ยหมายถึงเงินผ่อนรายงวดนะคะซึ่งจะตรงกับค่า PMT นะคะ ในที่นี้โจทย์ก็คำนวณมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะก็คือ 212,887.99 ก็จะตรงกับนะการใช้ Excel นะช่องถัดมาจะเป็น interest นะ interest แปลว่าดอกเบี้ย หลักการคำนวณดอกเบี้ยจะเกิดจากเงินต้นคูณด้วยอัตราดอกเบี้ย นะซึ่งเงินต้นในที่นี้ก็คือ 850,000 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเงินต้นใน งวดแรกเนี่ยก็จะมีดอกเบี้ยอยู่ วิธีการคำนวณเราคงจำได้เนาะเราก็จะเอาตัว 850,000 ตัวนี้ตั้งคูณด้วยอัตราดอกเบี้ย 8% ก็จะได้ออกมาเป็น 68,000 เดี๋ยวอาจารย์คำนวณให้ดูเนาะ850,000 อันนี้เป็นการคำนวณเพื่อกระทบตัวเลขนะคะว่าที่มาของตัวเลขคืออะไร แล้วก็คูณด้วย 8% นะคะก็ได้ 68,000 อันนี้ก็เป็นที่มาของช่องดอกเบี้ยนะช่องดอกเบี้ยเกิดจากเงินต้นคูณด้วยอัตราดอกเบี้ยในที่นี้ก็คือ 8% ช่องถัดมาก็คือ balance นะคะ balance นี้มาจากไหน balance นี้จะมาจากนะคะเงินต้นนะคะที่เป็นหนี้ตอนแรกก็คือ 850,000 ลบด้วยเงินต้นที่ได้ใช้คืนไปแล้วดังนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าเราได้ใช้คืนเงินต้นไปเท่าไหร่นะถ้าเป็นการคำนวณโดยใช้ Excel อาจารย์จะมีช่องคำนวณหนึ่ง เกิดขึ้นก่อนหน้าก็คือช่องที่เรียกว่าเงินต้นชำระนะคะซึ่งเงินต้นชำระตรงนี้จะเกิดจาก เงินที่เราจ่ายเป็นเงินผ่อนหักด้วยดอกเบี้ยออกดังนั้นตรงนี้จะเป็นที่เหลือที่ได้ชำระ และไอ้ยอดที่เหลือตรงนี้แหละเราถึงจะไปหายอด balance ได้ตามนี้ เห็นไหมคะนั้น balance ที่มาจากตัว app ตัวนี้ค่ะความหมายของเขานะคะคำนวณได้โดยนะคะมาจาก ยอดหนี้ก่อนหน้านะคะก็คือ 850,000 ลบด้วย นะ ลบด้วย เงินต้นใช้คืนนะส่วนไอตัวเงินต้นใช้คืนตรงนี้มาจากไหนมันก็จะคำนวณหลายชั้นหน่อยก็จะมาจากยอดเนี่ยค่ะ payment ตัวนี้ 212,887.99 ลบด้วยดอกเบี้ย 68,000 คราวนี้เดี๋ยวเราดูตัวเลขนิดหนึ่งตรงนี้จันขีดศูนย์เกินไป1ตัวนะคะ 68,000นั้นตรงนี้เราก็จะได้ตัว balance ออกมา balance ในภาษาไทยที่อาจารย์ใช้ในการใช้คำนวณ Excel จะใช้คำว่าเงินกู้คงเหลือหรือเงินกู้ปลายงวดนะคะดังนั้น balance ในงวดที่1ก็จะเท่ากับ 705,112.01 นะคะการคำนวณนี้มาจากไหนทวนอีกทีนะมาจากเราจะเอาเงินต้นแรกก็คือ 850,000 ลบด้วยเงินที่จ่ายรายงวดหักดอกเบี้ยออกเงินที่จ่ายรายงวดแล้วหักดอกเบี้ยออกตัวนี้เราเรียกมันว่าเงินต้นใช้คืน ถ้าเป็นการคำนวณโดยใช้ Excel จะเห็นว่าอาจารย์ได้เพิ่มอีกหนึ่งคอลัมน์เพื่อไม่ให้งงเอาไว้ก็คือช่องนี้ช่อง E นี้ นะเงินต้นชำระหรือเงินต้นที่ได้ใช้คืนแล้วจึงค่อยเอา 850,000 ลบก้อนนี้ออกมันก็จะเหลือเป็นยอด balance นะคะอันนี้ก็จะเป็นที่มาของตัวเลขนะนักศึกษาที่ใช้ app นะคะนักศึกษาควรที่จะรู้ที่มาของแต่ละช่องด้วยว่าแต่ละช่องความหมายคืออะไรแล้วมันคำนวณยังไงถึงได้ค่า ตามนี้ออกมานะ คอลัมน์ถัดมานะคะจะเป็นคอลัมน์ว่า cumulative interest ตัว cumulative interest ตัวนี้เป็นช่องดอกเบี้ยสะสมนะคะช่องตรงนี้ก็เกิดจากช่องดอกเบี้ยก่อนหน้านะคะก็คือ 68,000 ตัวนี้รวมกับ งวดก่อนนะ ในงวดที่1นี้มันไม่มีงวดก่อนหน้าเราก็เลยใส่ 68,000 เข้าไป นะคะก็จะได้ตัวเลขนี้ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัว cumulative payment หมายถึง cumulative payment หมายถึงตัว payment นี้ที่สะสมรวมกันนะคะคราวนี้เรามาดูงวดที่2งวดที่2ดอกเบี้ยตรงนี้จะเหลือ 56,000 นะซึ่ง 56,408.96 ตรงนี้ก็จะตรงกับ Excel นะได้คำนวณเวลานักศึกษาลองไปดูเทปก่อนหน้าเนาะว่าคำนวณยังไง ส่วนช่อง balance ตรงนี้ก็จะสังเกตว่าอ๋อก็จะตรงกับช่องเงินกู้ปลายงวด ส่วนตัว cumulative interest ตรงนี้ตรงนี้มาจากไหนช่องนี้จะมาจากดอกเบี้ยที่สะสมเอาไว้รวมกับดอกเบี้ยของงวดนั้นๆดังนั้นตัวเลข 124,408.96 ตรงนี้มาจากนี่ช่องนี้นะคะ 68,000 ตัวนี้บวกกับดอกเบี้ยที่ได้ของงวดที่ 2 นั้นนะคะก็จะเท่ากับตัวนี้เลยนะคะนี่ก็จะเป็นวิธีการคำนวณนะคะในช่องดอกเบี้ยสะสมพอดอกเบี้ยสะสมของงวดที่ 3 ก็ทำลักษณะเดียวกันตรงนี้มาจากไหนก็จะมาจากดอกเบี้ยสะสมของงวดก่อนหน้ามารวมกับดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นของงวดที่ 3 นั้นลองดูนะคะเอาดอกเบี้ยของงวดก่อนหน้าบวกกับดอกเบี้ยของงวดที่ 3อาจารย์ไปบวกเซลล์ผิดโทษทีนะคะต้องบวกกับเซลล์นี้นะคะเห็นไหมคะเราก็จะได้ตัวดอกเบี้ยสะสมของงวดที่ 3 เท่ากับ 168,299.60 ตามตารางนี้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการคำนวณช่องดอกเบี้ยสะสมแล้วทำรวมไปจนเสร็จปีที่ 5 ก็จะได้ดอกเบี้ยสะสมเท่ากับ 214,439.93 ถ้าเรามาเช็คกับตัวตาราง Excel ก็จะเห็นว่าอ๋อถ้าเป็นตาราง Excel เราจะแยกคำนวณทำคำนวณดอกเบี้ยให้เสร็จแล้วค่อยมาบวกเป็นผลรวมในบรรทัดเราก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งแถวนี้ก็คือช่องผลรวมตามนี้เราก็จะเห็นว่าอ๋อช่องผลรวมนี้มีค่าเท่ากันนะคะก็สามารถอธิบายได้ตามนี้แล้วก็ช่องสุดท้ายนะคะเป็นช่องการจ่ายสะสมตัวนี้ cumulative payment ช่องนี้ทำยังไงช่องนี้ก็เกิดจากงวดที่1นะคะมีการผ่อนอยู่ที่ 212,887.99 แล้วก็รวมกับงวดที่2นะเดี๋ยวอาจารย์คำนวณข้างๆนี้ให้ดูตรงนี้บวกกับงวดที่2นะคะก็จะได้ยอดสะสมเป็นยอดนี้เดี๋ยวขอตัดแล้วมาวางตรงนี้อยู่ข้างๆกันนะคะคำตอบก็จะเท่ากันส่วนสะสมงวดที่3มาจากไหนวิธีการคำนวณก็จะมาจากสะสมของงวดก่อนหน้าบวกกับเงินผ่อนของงวดนั้นก็คืองวดที่3เห็นไหมคะแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอาจารย์ขอคัดลอกสูตรทำแบบนี้ไปจนครบระยะเวลา5ปีเราก็จะได้ปีสุดท้ายสะสมเท่ากับ 1,064,439.93 ซึ่งตัวเลขนี้ก็จะตรงกับเนี่ยค่ะผลรวมของเงินผ่อนทั้งหมด 5 ปี ตามที่ได้คำนวณไว้ใน Excel นะคะตรงนี้ก็อยากให้นักศึกษาไปลองฝึกคำนวณโดยใช้ app ดู และหลังจากนั้นก็ลองทำความเข้าใจกับตัวเลขที่อยู่ในตารางด้วยนะว่าค่านี้มันคำนวณออกมายังไงทำไมมันถึงเป็นเลขนี้เลขนั้นได้นะคะนักศึกษาควรจะเข้าใจในแต่ละจุดของการคำนวณด้วย คราวนี้อาจารย์ก็จะมาสาธิตอีกตัวหนึ่งก็ลองเป็นแบบต้นปี นะคะ ซึ่งการอธิบายตัวเลขคงจะไม่ต้องแล้วเนาะก็ลองทำเลย แล้วก็ลองกระทบดูซิว่าตัวเลขจะได้เหมือนกันไหม อาจารย์ก็มาเปลี่ยนนะคะตัว payment type ให้เป็นแบบ beginning อาจารย์ก็ calculate ก็จะเห็นว่าคำตอบก็ออกมา ได้ตามตารางนี้ ก็เอามาเทียบกับ ใน Excel ขอคัดลอกอีกทีหนึ่ง มาละ นะคะ ตัวเลขก็ตรงกันนะคะ เป็นเงินผ่อนรายปีปีละ 197,118.51 นะแต่ตัวเลขตรงนี้ที่มันเริ่มตั้งแต่ปีที่ 1 นักศึกษาก็ต้องมีความเข้าใจว่า โหมดที่เราเปลี่ยนเนี่ยตรงนี้เป็น beginning แล้วนะคะนั้นใน app เนี่ยเขาก็จะแสดงเป็นเลข 1 ในที่นี้ก็คือต้นงวดที่ 1 นะคะ จะไม่เหมือนกับที่เราคำนวณไว้ก่อนหน้าก็คือเราเซตทุกอย่างเป็นค่าปลายงวด ดังนั้นต้นงวดเราก็เลยต้องแทนนะปีที่ 0 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างกันเนาะแต่ตัวเลขทุกจุดก็จะเหมือนกับที่อาจารย์ได้อธิบายไว้ก่อนหน้า นะคะ ยังไงก็ ลองไปฝึกทำนะคะ ในส่วนของตารางเงินผ่อนชำระหนี้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่านอกจากเราใช้ตัว Excel แล้วลองมาฝึกใช้ app นะคะ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง นะคะ ก็คลิปสอนนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน แล้วก็ฝากติดตามในคลิปตอนต่อไป เราจะมาต่อกันที่ตัวนี้ค่ะ เป็นตารางเงินฝากบ้างนะคะ ว่าจะคำนวณโดยใช้ app มันจะทำยังไงได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ